วัยรุ่นบ็อกซิ่ง
สาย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 
คุย ไอ้เหี้ยร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอ่ะมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไม่ต้องปาไม่ต้องปาเอาโอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่น็อตแม่งลื่นตลอด
แล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะที่วัดสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงมันกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้สัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไอ้พวกหัวเกียร์ไอ้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอ้สัตว์เขาเปิดได้ซ้อมไม่ใช่มันมาเลื้อยแล้วกูจะบอกกับไอ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นพ่อแม่มึงก็แดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมันไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครแต่ใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เข้าไว้ซะรวยหาทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่น boxing ควยไรไอ้สัตว์เสียงมึงอะสัตว์อย่างคนกระหายแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะ คือมึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้ปิงคนนู้นคนนี้ลำได้ละไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอะไอ้สัตว์ไปพยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นได้เหี้ย ควาย
หลุดโดนลงหลุดลง